เพื่อนๆ อาที่คลิปที่ผมเคยลงอ่าอ่าสวน ไม้ป่าอยู่ในอ่าป่ายูคานะครับ มันใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยที่ผมลงไว้เบิ่ง ชะลูดสวยงามเลยครับ นี่ป่ายูคานะครับเพื่อนๆนี่เนี่ยมาเบิ่ง พี่ นี่ครับ ต้นยางนานะครับปลูกไปในป่ายูคานะครับ เนี่ยพวกนี้จะเป็นป่ายูคานะครับเพื่อนๆ แต้มกันมาเลย มาเรื่อยๆครับ นี่เพื่อนๆ เป็นต้นต้นยางนานะครับ อ่าที่ได้หกปีแล้วนะครับ ย่างหน้าหกปีนะครับ มันใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ นี่ ข้างนี้ ข้างนี้ที่เป็นอ่าไม้พยุงนะครับนี่ นี่ไม้พยุงข้างนั้นเลยครับ มาเบิ่งเพื่อนๆมาเบิ่งไม้พยุงครับ เนี่ย อันนี้ไม้พยุงนะครับ นี่ก็ไม้พยุงครับ เนี่ย นี่เป็นป่าไม้พยุงในป่ายูคานะครับนี่แซมกับยูคาแล้วครับนี่ มันใหญ่ได้ดีนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ถ้าเบิ่งพี่เพื่อนๆเนี่ย มีแต่พยุงเลยครับ พยุงเต็มป่ายูคาแล้วครับเพื่อนๆ มันสูงชะลูดแล้วนะครับสูงท่วมหัวแล้วครับ เป็นหกเมตรเจ็ดเมตรแล้วครับ เนี่ย ไม่พยุงนะเพื่อนๆนี่ พยุงหมดเลยนะครับที่ไอ้ไอ้ใบน้อยๆนี่นะ เนี่ยเพื่อน ไม่พยุงนะครับเพื่อนๆนี่ ต้นสวยงามเลยครับ เนี่ย เห็นนะเพื่อนๆ เนี่ยมีแต่ไม้พยุงนะครับนี่ เนี่ยไม้พยุงนะครับ เนี่ย เป็นป่าไม้พยุงนะครับอยู่ในป่ายูคานะครับเพื่อนๆ ไม้พยุงกับไม้อ่า ยางนานะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไว้นะครับหลายปีแล้ว สองสามปี ปีที่แล้วผมไม่ได้ลงนะครับ เนี่ย เพราะว่าเห็นเพื่อนๆถามมานะครับ ผมเอาให้เบิ่ง เนี่ยต้นต้นยางนานะครับท่วมหัวนะครับเพื่อนๆ เนี่ยโอ้ยไม้พยุงต้นนี่ นี่ครับ เบิ่งไม้พยุงต้นนี้เนี่ยครับ หกปีเองนะครับ มันท่วมหัวแบบ มันสูงแข่งกันก็ไม่ยูคาเลยนะครับเพื่อนๆมันมันโตได้ดีนะครับ เนี่ย เนี่ยไม้พยุงนะครับเพื่อนๆนี่ เนี่ย เดี๋ยวมีมิมมีเพิงมาอยู่พอนะครับ มิมหลายพร้อมนะครับหนาแรงนี่ เนี่ยมีแต่ปลายูคานะเพื่อนๆนี่ ผมผมปลูก อ่าปลูกไว้อยู่ป่า ป่าใหญ่ที่อยู่บ่มีป่ายูคามันก็โตขึ้นท่อๆกันเลยนะครับ เนี่ย ไม้แดงครับ เมืองไม้แดงผมปลูกใส่น้ำกันเลยนะครับ อันนี้ไม้ประดู่ครับ นี่ครับ อันนี้ไม้ประดู่ นี่ไม้แดงครับ ปลูกปลูกใส่น้ำกันเลย เนี่ย เนี่ยไม้ประดู่ครับ มันบ่มีปัญหานะครับ มันมันโตนะครับ บ่มีปัญหาเลยใหญ่ไปเลยใหญ่ไปหนาเลยครับต้นไม้ป่า เนี่ยแต่แต่ปลาพวกนี้บ่ทันได้ใส่ไม้ป่าเสริมนะครับ ผมใส่ไว้ริมๆก่อนเนี่ยเนี่ยเบิ่งครับเพื่อนๆเบิ่งครับ เฮามียูคาเฮาก็ขายได้นะครับ ปลานี่ปลานี่เพิ่นขายแล้วครับสี่หมื่นนะครับปลายูคานะครับเฮาก็ยังมีไม้ป่าไว้คือเก่า เนี่ย เนี่ยนะครับ มันโตนะครับเพื่อนๆ มันจะโตเรื่อยๆเลยนะครับ มีพยุงมียางนะนะครับบ้านนี้เพิ่นปลูกไว้สองไม้นะครับ เนี่ย เพิ่นจะปลูกแซมกันมันก็จะขึ้นน้ำกันเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยเบิ่งยางนาครับต้นนี้ สูงชะลูด บ่มีเวลาเดี๋ยวมาแต่งต้นมันนะครับ แต่มันสูงชะลูดสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ยมันต้นยางนาครับ เนี่ย เดี๋ยวใส่เชื้อเห็ดนะครับ มันบ่มีเวลาที่ได้เห็ดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเบิ่งปลาใหญ่ นะครับเบิ่งเพื่อนๆนึง มันโตเลยนะครับมันสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับ นี่ปลาใหญ่มันนะครับ อันนี้ปลาไม้แดงนะครับเพื่อนๆ ปลาไม้แดง เนี่ย เบิ่งเพื่อนๆมีแต่ไม้แดงนะครับเพื่อนๆ เบิ่งเพื่อนๆนี่ ไม้แดงนะครับเพื่อนๆ นี่ปลาไม้แดงสูงชะลูดครับสวยงามเลยครับ มันเป็นปลายูคาเก่านะครับเพื่อนๆ เพราะแต่ไม้ป่าขึ้นนี่ยูคานี่ขึ้นบ่ได้นะครับ เห็นไหมครับมีแต่ไม้แดงเลยนะครับนี่ ปลานี่มีแต่ไม้แดงกับไม้อ่า ไม้แดงกับไม้อ่าไม้ดูนะครับ ปลานี่ไม้แดงก็ไม้ประดู แล้วก็ยังมีไม้ยูคา ไม้ยูคาเสริมอยู่นะครับเห็นว่า มันก็ชะลูดขึ้นไป เวลาเรามาตัดเราก็ตัดเอาแต่ไม้ยูคาไป มันเกิดก็ เกิดก็ขายบ่เกิดก็ย่ามันล่ะบัดนี้ เรื่องเพื่อนๆ ไม้แดงนะครับนี่สูงชะลูดเลยครับ นี่เป็น ไม้ป่านะครับ อยู่ในสวนยูคาครับ แต่ก่อนเนี่ยปลูกยูคาหลายปีเลยนะครับ เอาไม้ป่ามาใส่แล้วก็ไม้ป่ามันก็ขึ้นใหญ่เลย เนี่ย อันนี้แปลงนี้นี่ปลูกก่อนนะครับแปลงที่ผมเบิ่งให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ปลูกที่หลังครับ เป็นเป็นยูคาหมดเลยนะครับแต่ก่อนน่ะ เนี่ย เนี่ยไม้แดงครับ ไม้แดงไม้ประดูนะครับ นี่ยังมีไม้ยูคาเหลืออยู่นะครับ ไม้ยูคา ปลาปลานี่ที่ผมเบิ่งเมื่อกี้นี่คือปลูกที่หลังนะครับ แต่ว่าไม้ป่ามันใหญ่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มันใหญ่นะครับ ไม้ ใหญ่ทุกปีนะครับใหญ่ทุกปีเลยท่วมหัวชะลูด หกเจ็ดเมตรเลยนะครับ สองสองปีที่แล้วนี่ สองปีที่แล้วยัง ผมไม่ได้ถ่ายนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยโอ้ เนี่ยเบิ่งครับ ไม้ยางนาครับ เอานะครับเอาให้เพื่อนๆเบิ่งครับว่า ไม้ป่าอยู่ในสวนยูคานี่มันบ่มีปัญหาเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ ต้นยางนานะครับ เนี่ย ชะลูดสวยงามเลยครับตรงครับ เอาครับเอาให้เพื่อนๆเบิ่งครับปลูกเลยครับไม้ป่าอยู่ในสวนยูคานะครับ